สวัสดีคร
อ๋อฮ้อนผมก็ยังฮ้อนผมอยู่บ่เป็น
ับสวัสดี เอฟ ซีทุกท่านนะครับ ใครมาวะไอ้ายเราไม่รู้จักเด้คนเนี้ย
ป้าผมรู้จักอีก
เราไม่รู้จัก วันนั้น
โอ้ยเมื่อก่อนดอก
วันนั้นมามาวันเกิดเรามีหนวด วันนี้มาไม่มีหนวด
ป้า
ฮะ
แต่บ่มีเนาะโกนเนาะโกนออก
ป๊า ด ไฟขลนขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ยเขาอ้อมบ้านน่ะนะ โอ้ย
โอ้ยแม่พี่เพชรว่าสิไป หาไอ้คอนเทนต์บ่
ฮะ เทนอะไรล่ะ คอนเทนต์ด่าคนไม่ต้อง คอนเทนต์ฟาดคนไม่ต้อง นั่งสวยๆ
ป้ามาขามนะ
รู้ไหมหนูไปเอามาจากไหน
เอ้ยเอามือกัน
ฮะ เอาว่าค่อยเอามาจากสาย
มากบตุ่ม
ค่อยไปให้จางบ้านกกตูม
จักละ
พอแล้วทำไมไฟมันเต็มบ้านอย่างนั้นล่ะ ฮะ
มันอ้อมที่เบิดล่ะเขาเจ้าจูดผึ้งจูดหยังเพราะว่าผมเมื่อวานนี่ผมซื้อไอ้น้ำผึ้งให้แม่อยู่
และและ แล้ว
ขวดหนึ่ง
แล้วองค์องค์ใดให้ไปโกนหนวดมา
บ่อยากโกนซื่อๆมันหกเลยมัน
อ่ะไหนถอดผมให้ดูหน่อยดิน่ะ ขอดูหลังคาใหม่หน่อยดิ
โอ้ยอีหยัง
โอ้ย โอ้ไปทำหลังคาใหม่มาด้วย เอ้ย
มันบ่แม่นโอ้ยมันร้อนนี่เนาะ
ไอ้ไปทำหลังคาไปแน่จริง skinhead ไปเลย
บ่บ่
กล้าบอพี่เพชรทำมาแล้ว นี่เพิ่งปองออกมานี่
บ่ผมยังไอ้
ฮะ อะไรล่ะถืออะไรมา
เอาไปถอดล้อมินิโตมันบ่ได้ถอดตั้งแต่แกบ่ได้ถอดอยู่ถอดเบิ่งเบิ่ง
อืม อืม
อะไรข้านแล้ว
เออเขาบอกว่าสองสามวันฝนจะตกเฮ้ยไอ้บ้านเรามีดอกไม้พี่ดำเพิ่งเห็น
ปวดกระบาด
ถึงว่ามันหอมหอม ดอกอย่างวะ ฮะ
อันใด
นั่นนะ
โอ้ยดอกเอ้ยบ่รู้คือกัน
เฮ้ยแล้วว่ากลิ่นหอมหอมมาจากไหนเพิ่งสังเกตได้เนี่ยพี่ดำ ป๊าดหนูว่ามันหอมดอกไม้มาจากไหนเช้าเช้า นี่
จักมันดอกอีหยังผมก็บ่รู้คือกัน
ดอกยังวะ
อ๋อคือฮ้อนคืออ้าวแท้
ตุ ฮะ บ่ร้อนเลย บ่ร้อนเลย
เดี๋ยวบ่ซั่นผมเมื่อก่อนเด้อ
จะได้ไปสายได้ยังไม่แปดนาทีเลย
บ่ผม ผมสิเอาแปดนาทีเอาอ่ามันแปดนาทีซะ
เอาแปดนาทีแปดนาที
ผมสิไปทอดอันนี้แล้วเอาอันนี้ไปให้เขาแล้วก็เอารถไป ทิ้งไว้ให้แม่
หนูถามหน่อยวันถ่ายคลิปกี่คลิป
หึยังบ่ได้คลิปยังบ่ได้เคิบเลยสองมื้อแล้ว
บ่ ระวังเด้อ
มันมันบ่ได้ก็ไอ้ว่างว่างๆก็ค่อยเฮ็ดมัน
เออ อืม
ดีกว่า
เออ
บ่นั่นคือว่าซ้ำซ่าได้เปิดรายได้ได้
อืมเออแต่หนูอยากรู้ไอ้ไอ้เห็นยังบ้านเรามีดอกไม้ พูด เฮ้ย
<laughs>
บ่บ่ได้เคยแหงนหน้ามองบ้านตัวเองเลยเด้อว่ามีดอกไม้พี่ดำ อ้าทีเถอะ
โอ้ยมันดอกต้นไม้เนาะมันก็ธรรมดาแหละบ่ต้องไปแหงนเบิ่งดอก
เอามันหอมได้มันสวยได้นี่เนี่ย
เออมันหอมไปหาไอ้ต้นดอกแก้วมาปลูกนี่
เออ พูด
น่าสิหอมอยู่
ใต้ถุนนู่นน่ะ เออ
นี่บ่
อืม
ปลูกใกล้ๆบ้าน อ้อมบ้าน
แหมนึกว่านึกว่าตัดผมโกนหนวดแล้วจะมาบอกว่าจะแต่งเมียแล้ว
อ้อมอ้อมครอบครัว โอ้ยอย่าหามาเว้าเลยเถอะป้าหาแต่เนี่ย
เอ้ ยนึกว่าจะ
หาแต่เนี่ยสิเอาเงินทางใดมาแต่งเขา แต่ไอ้เบิ่งเขาเขายังบ่เหลียวเบิ่งหน้าซ้ำ
ฮะเอออย่าว่าเด้คนมันหล่อเลือกได้เด้
เนี่ยมาหาเว้ามันเลือกมันสิได้อีหยัง
ฮะ
ถ้ามันได้มันได้ลูกได้ลูกเหลนโหลนพอแฮงเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องมีหรอกลูกหลานเต็มบ้านแล้วรู้อ่ะหนูไปใส่มันนักวันเนี้ย
ไปไส
ไปรอบทิศเลยใช่มันกับลูก
โอ้ยก็ธรรมดาเนาะ
ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
บ่คือผมดอก
ไอ้เห็นบอสดอกไม้อะต้นอะไรเนี่ย
ไปไสก็ยังยากอยู่
ช่วยบอกหน่อยที่ต้นอะไรกันเนี่ย
มันบ่รู้คือกันว่าต้นอิหยังแต่ผมก็ยังบ่รู้เลย
ยักเหรอ เออ ออกดอกเด้มีดอกเซ้ยด้วยไอ้นี่ต้นนี้ก็เริ่มล่มแล้วมีใบแล้วมันจะไม่ร้อนแล้วบ้านนี่ใบไม้ออกไวเร็วมาก
สิให้ผู้ใดเอารถมาส่งเนาะบัดนี้
จะไปไสอีกล่ะมาส่งได้อีกล่ะ
บ่ผมผมสิผมสิอยู่บ้าน เอาให้เอารถไปส่งแม่
อืมก็ให้แม่เดินกลับมา
มันบ่แม่น
แค่นั้นเองจบข่าว
บ่
เฮ้ยหาจักรจั่นนี่เสียงจักรจั่นมาแล้วนี่หน้าร้อนจักรจั่นมาแอดแอด
ไปท่านผมเมื่อป้าเลยเด้อบัดนี้
เออไปโลด
ครับครับ
ยางก็ได้บ้าแบน
ไปแล้วครับพี่เพชร
เออยางก็บ้าแบน
มาก็แวะพอติกายมาก็ติ๊ด
อุ้ยน่าสงสารรถแท้ว่าไม่เคยล้างให้มันเลย
โอ้ยรถแม่เนาะ
โอ้ยไปไปไป
เดี๋ยวฉีดก็แป๊บเดียวแหละ
เออโอ้โหอ๋อจะมาให้ดูว่าตัดผมใหม่แล้วเออแค่นั้นแหละมาดูกันเนอะ เอฟ ซี พี่ดำไปแล้วเนาะเนี่ยดอกไม้บ้านเราหนูว่ามันหอมๆเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยข้างบนดอกไม้เต็มต้นเลยดอกอะไรก็ไม่รู้นะบ้านเรามีดอกไม้บ้านเรามีต้นไม้นะ เอฟ ซี ผลิตใบเต็มแล้วเนาะว้าวนะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนอะนะคะ เอฟ ซี เนาะเจ็บคิงสวัสดีครับ